ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสรู้ชอบรู้แจ้งเห็นจริงด้วยพระองค์เองวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะสวดทานพระปาฏิโมกข์แม้นว่าผิดอักขระพยัญชนะตัวหนึ่งตัวใดไปขอพระองค์โปรดงดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุกราบนมัสการครูบาอาจารย์ ขออภัยบางครั้งอาจจะ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัย กับผม ประมาณจิรธรรมโมพรรษาที่12สังกัดเดิมอยู่ที่สระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วปกติก็มาจำพรรษานี้พรรษาที่6อยู่นี่ ท่านใดที่มากกว่า12ก็อาวุโสพันเตต่ำกว่ามาก็นามพันเตนะครับนะ วันนี้ที่ประชุมพร้อมผมขออนุญาต แสดงปาฏิโมกข์ในโอกาสต่อไปครับ อุโปสัทธะกรณโตปุเพนะปุตังบุติกิจังกาตปังโหติตันตนาตมันตตถะตุจิปะนันจะอาตนะปนันจะปานิยปเรโภจนิยุปนันจะระหนังภิกขุนังทันทะหารนันจะเตสัญญวาภิกขุทันทานังปริสุทธิยปีอาหารนันจะภิกขุนันจะภิกขุปนานาภิกขุนีนโมปโตจาติ ตัทธะปุริสุเมสุโยโทสุเกเตสุปฏิวิทังทานิสุปิยาโลกัสสะอภิปายาตัตติภิกขุนาภิกขุนังวัฏังจนันติหิตาภเกหิปี ภิกขุหิปีปริตานิโหนติชันทาหะปริสุทธิอาหารนานิปานาอิเมตังมังอัตตปาตังวิชาตวานิสินานังภิกขุนังอภาวโตนาทีภิกขุทันนังนามาเอตกังอติกตังเอตตังอวติตันติเอวัง อุตุกติกนังปุถุทาปานาสาสเนวสานาวสานานังวเตปิปิโนตินาโนปัญจตุหิ อัตตปดังอิมนาปเจนะโตสัมปโตชะตโปตตาอิตตาโปตตานุปิตาอิติเอวังสัพเพหิอสมันเตหิอุตุขานัง
เอวัง ภันเต
ภิกขุคณะนานามะอิมัสมิงพุทธเคอุปตปายาสันติยาเอตกาเตภิกขุนังอิมัสมิมมะตะเค อะไรนะ
สัตตา
ทัสสะ
อะไรนะ17อะ
ทัสสะภิกขุสันนิปิตังหุติอิติเอวังสัพเพหิอัตมันเตหิภิกขุคณะนาปิทะเลตภา
เอวังภันเต
เอวังภันเต
ภิกขุนีนะโมเทวดังคานิตาสังนัตถิตายะนัตถิอิติโลกตนังปุปิกิจานังกัตตตานุชโนตาตนังปุปิกิจานังปกติยาปิตาเอวันตัง ตวปิตังปุปิกิจังปริตังหุตินิติเตจะปุปกิเตสเจสอุตุปโตตุสสีปนังตุติตามิตินายถาตุปโตจะภิกขุกมตาสังปุโปตตังหจตวะตโตวะริเลกปตตาปาลาชิกังอนาปนาสังเขนวาอนุจตายตปาสังอวิชาตวาเอกสีมายังทิตาเตจะยวิกาลโภจนาติปเตนะมุตุสภาคาปตโย เจนะมุชติเตสัญญาปเตหตโตกิจรณวเตนะวัชเชตุโภโภตุมัน